สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้นะคะ วันนี้เก่งกี้ก็อยู่ในงานนะคะ ตัวนี้เป็นงาน Big Motor Sale ค่ะ ที่ไบเทคบางนานั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรูปแบบการตกแต่งนะคะใน Ford Everest ซึ่งเป็นรูปแบบที่แต่งได้กับ Ford Everest ทุกรุ่นเลยนะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ ต้นแบบของเขานะคะ นี่เลย Everest Trend นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะของรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งค่ะ ราคานะคะบอกเลยว่าดีงามมากๆเลย ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 1,397,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,249,000 บาทเท่านั้น ราคาพิเศษตัวนี้ยังไม่รวมพวกชุดแต่งหรืออุปกรณ์ตกแต่งนั่นเอง แล้วก็คันนี้ค่ะ พามาชมเป็น Big Match เลยนะคะสำหรับในงานวันนี้นะคะ เป็นรถที่แต่งโชว์ภายในงานนั่นเอง เริ่มจากตัวสีรถเลยค่ะ สีรถที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่มีมาจากโรงงานนะคะ ต้นแบบน้องเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็วันนี้ทำการ wrap รอบคันค่ะ ด้วยเฉดสีที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็วันนี้ wrap เป็นสีเทานมด้านนะคะ เฉดสีนี้บอกเลยว่าฮิตมากนะคะ ในหมู่รถหรูนะคะ หรือสีเทา Nardo Grey นั่นเองค่ะ แล้วก็ความโดดเด่นค่ะ วันนี้เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ daylight ที่เป็นเส้นยาวในกระจังหน้าแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟสีเหลืองที่หน้ารถให้ด้วยนะคะ เป็นไฟส่องสว่าง daylight แบบนี้ค่ะ เป็นตัวไฟบาฮานะคะ Onyx X6 นะคะ ขนาดความยาวอยู่ที่ 30 นิ้วนั่นเอง แล้วก็พร้อมกับเซตไฟค่ะ ไฟ H2 Pro นะคะ เป็นไฟดวงเล็กค่ะ สีเหลือง ตรงฝากระโปรงหน้านะคะ ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำการติดเพิ่มเติมนั่นเอง แล้วสำหรับด้านบนค่ะ เป็นไฟแก๊ปหลังคานะคะ บอกเลยว่าทุกจุดนะคะที่เป็นระบบไฟนะคะ เราทำการนะคะติดตั้งสวิตช์แยกให้ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกนะคะในการใช้งาน พี่ๆต้องการใช้ในจุดของตัว ตรงไหนนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ที่สวิตช์นะคะ 3 จุดตรงนี้เลยนะคะ เรามีแยกให้แบบนี้เลย ไปดูต่อค่ะสำหรับระบบไฟนะคะผ่านไปแล้วนะคะ ก็พามาดูค่ะชุดแต่งในวันนี้ค่ะ ที่เลือกแต่งโชว์กันนะคะ เป็นชุดแต่ง Wide นั่นเอง ซึ่งชุดแต่ง Wide ค่ะ ประกอบไปด้วยชิ้นงานจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าและสเกิร์ตด้านท้ายค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลือกเป็นสี two-tone แบบนี้เลย wrap สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วชายสเกิร์ตก็เลือกเป็นสีดำแบบนี้นั่นเอง พามาดูต่อค่ะ จัดทรงนะคะ บอกเลยคันนี้โหลด 3 นิ้วนะคะ ชุดโหลดวันนี้ค่ะของ Profender นะคะ จะมีตัวปีกนกปรับองศาค่ะ ลูกหมากกันโคลงแล้วก็โช้คค่ะ โช้คบอกก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะเลือกใส่เป็นโช้คนะคะ ตัวท็อปสุดเลยของ Profender นั่นเอง เป็นตัว 3-Way นะคะ OEM 2.5 นั่นเองนะคะ ขายืดขายุบนะคะ แบบ low แบบ high นะคะ ปีกนกปรับองศาได้ แล้วก็ตัวน็อตค่ะน็อตวันนี้ใส่เป็นน็อตกันขโมยของเรนะคะ ตัวนี้เป็นของเรแท้เลย พร้อมกับเบรกค่ะ เบรกนะคะ Panamera 21Z ค่ะ สีเหลือง pot นะคะ ด้านหน้าจะเป็น 6 pot ด้านหลัง 4 pot ค่ะสำหรับขนาดจานเบรกด้านหน้า 405 นะคะ แล้วก็จานเบรกด้านหลังค่ะ จะอยู่ที่ 380 นะคะ จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้เพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์ ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ที่เพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ นี่ให้ดูนะคะ ด้านหลังจะเป็น 4 pot นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ อันนี้มาให้พร้อมแบบนี้เลยสำหรับด้านท้ายค่ะ ก็จะเพิ่มนะคะเป็นในส่วนของตัวไฟค่ะ ไฟคันนี้นะคะ เดิมๆแล้วตัวเทรนจะไม่มีไฟคาเยนแบบนี้มาให้นะคะ ไฟเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทำการ wrap ในส่วนตัวหนังสือเอเวอเรสที่คาดท้าย แล้วก็ wrap ดวงไฟด้านท้ายเพื่อให้ดู smoke นะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งวายค่ะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านท้ายแบบนี้เลยค่ะ นี่ด้านท้ายตัวสเกิร์ตนะคะ ก็ทำการ wrap เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่เราเลือกทำนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างค่ะทำการเปลี่ยนนะคะเป็นท่อนะคะ ปลายคาร์บอนปลายเดี่ยวนะคะของ HKS นั่นเอง บอกเลยรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ ลงตัวสุดๆเลย แล้วก็สำหรับเฉดสีนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการ wrap เป็นสีอะไรนะคะ ถ้าเบื่อแล้วสำหรับสีเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีรถได้แบบนี้เลย และรูปแบบการตกแต่งในวันนี้อย่างที่เก่งกี้แจ้งไปค่ะ สามารถแต่งได้กับ Ford Everest ทุกรุ่นเลยค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานนะคะ Big Motor Sale ค่ะ งานเริ่มนะคะวันที่ 22 ค่ะถึง 31 สิงหาคมนั่นเองก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่สะดวกมาในงานสามารถติดต่อหาเก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วนะคะ ด้านล่างค่ะ ใน description นะคะ รายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ เบอร์โทร ID Line ส่วนตัวนะคะ หรือ Line OA สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลย และเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหน และรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย